สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูลูกชิ้นเนื้อผัดผักสไตล์ญี่ปุ่นนะครับอ่าเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าครบห้าหมู่เลยนะครับอ่ามีทั้งผักมีทั้งลูกชิ้น มีทั้งเนื้อนะครับ เนื้อสัตว์ แล้วก็เนื้อที่เรามาใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อคุณภาพด้วยนะครับอ่านี่แล้วก็ยังมีแครอทนะครับอ่าอุดมไปด้วยผักแล้วก็สารอาหารนะครับสำหรับเมนูนี้ครับผมอ่าตามนี้เลยครับเราก็จะมาปรุงรสชาตินะครับ ใส่ซอสน้ำมันหอยใส่ต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็จะมาลงผักครับ แครอทกับกะหล่ำปีนะครับ โอ้สีสันผักนี่คือสดมากเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมตักขึ้นจานนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็จะได้เมนูลูกชิ้นเนื้อผัดผักนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่อืมหนึ่งคำเป็นไงครับ แซ่บ